เออ ว่าแต่ คุณใหญ่อยู่ห้องใครเหรอครับ แล้วหน้าไปโดนอะไรมา หรือว่า
ไม่ต้องเลยนะ พวกพี่สองคนนี่ ชอบแซว เออพวกพี่ ผมมีเรื่องรบกวนหน่อยดิ นะนะนะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
คุณยาย
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ผมบอกแล้วไงว่าให้ซื้อไม้ถูพื้นมาด้วยอ่ะ พวกพี่ลืมได้ไงเนี่ย
อ๋อคุณใหญ่ครับอันนั้นมันต้อง ปัดก่อนไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ถูก่อน
โอ้ย ว่าแต่คุณใหญ่ พี่ก็ไม่ต่างอะ